ทั้งที่ 22, วันที่1นึอพีที่2องบทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวามสุตังเอกังสมยังพระควาสาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนากะปิติกสะอาราเมตัสละโคพระควาพิขุอมันเตสิพิขวติ พันธันเตติเตพิกูพัคกวันโตปัญจโสสูงพัควาเอตาละโพจะอุปทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังคิตาวะสาธาตุธรรมกิตตาธรรมนิยารรมตาสพเพสังฆรา,าอานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุติวาอภิสเมวาอาคิคติเทเสติปัญญาเปติปัญทาเปติวิวัลติ วิพาชาติอุตานีกลโลติสเพสังคราอนิจจติอุปทาวาพิขเวพิขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมกทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุคติอภิสเมติอภิสัมพุติวาอภิสิสเมวาอาชิคติ เสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวรติวิพันชาติอุตานีกโลติสเพสังคลราทุกขาติอุปทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทาโตธรรมะิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนันตาติตังตถาคตโอภิสัมภูติภิสมติอภิสัมพุติวาอภิสมวาอาคีคติ เทสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวลัลติวิพาชาติอุตานิกโลติสเพธรมาอนันตาติอินธรรมโวจ่าภควาอันตามนาเตพิขุภควันโตภาชีตังอภินันทุนติปทสวดพันเทกาลันตคาถาอตีนางนานวะคเมยะนปะติังเข อนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะววสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตะตีตามปหินันตังอปปัตจ,จะอนาคตังเป็นสิ่งอดีตที่ละไปแล้วเป็นสิ่งอนาคตที่ยังไม่มาปัจจุปนในจะโจธรรมตถาทถาวิปัสสติอสังหิลัง อสังคุมปังตังพิธามนุพระลูหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแก่มแจ้งไม่งอนแงนแคนคอนไม่งอนแงนคอนแนอคนเขาควรพ่อปูนาการเช่นนั้นไว้อาเชวะจิตจะมาตะปังโกเชายามาลรนางสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายใมพรุ่งนี้ นาฮิโนสังฆะลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาลิมาตาปิงอโหลันตะมะตันทิตังตังเวพันทะกลันโตติสันโตอาจิคติอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้ที่มีความเพียรอยู่อย่างอยู่เช่นนั้นไม่เกตขานทั้งกลางวัน,วนกลางคืนว่ามีผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมปสุสวดธรรมะสังเวคะปัจจะเวคนาสเพสังครา,านิจจติสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมานามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสเพสังคราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปมาธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกขทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธมาอนันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัตทุวังชีวตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมะระนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัดสังมายามารติตะพังมะลิตะพังอันเราจะเพิ่งตายเป็นแท้มรณะนะปลิโยสานังเมชีวตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันนีะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอปเปตะวิญญาโนขันปัตจากวิญญาณชุนโทเขาอันเขาทิ้งเสียแล้วลที่เสียสติจะนอนทับวัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงฆลังอิวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน นี่ลานถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาอุปทะวะยะธรรมโมติธรรมมิโนอุปทะวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุดขันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังบุปสสโมสุโข,ขวความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเพสัตามารันติจสัตว์ทั้งหลายทั้งพวงก,กำลังตายอยู่เปริงสุจจะมลิศเสมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมลิสสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะัตทิเมเอทะสังขโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาญาณิจกย่าณิจิสุกกำลังธรรมังสเพหิพระเตหิกตังปุลนังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหตตสุขิตาโหตุทุกขาประมูลชันตุ มาตาบิตาสุกิตาโหตุทุกขาประมูลชนตุสเพยติกาสุกิตาโหตุทุกขาประมูลชนตุสเพยติกาสุกิตาโหตุทุกขาประมูลชนตุสเพปิสาสเพยขาสเพเปตาสุกิตาโหตุทุกขาประมูลชนโตสเพอาจาริยุปัตคเชสุกิตาโหตุทุกขาประมูลชนตุ สเพนักขัตาสุจิตาหโหตุ้ขาประมูลชันตุสเพเทวาสุจิตาหโตตุกขาประมูลชันตุสเพสามิตินางสามิทางฉันตุโวบทสวดบูชาลูกปู้ทวดนโมโพธิสโตอาคารติมายะอิติภคะวานโมโพธิสโตอาคารติมายะอิติภะควานโมโพธิสโตอาคารติมายะอิติภะควาบทสวดปฏิทานคาถา เยเทวตาสันติวิหาราวาชินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตตหิงตาธรรมมาธาเนนะพวันตูภูชิตาโทตถิงกะลนเตทะวิหารละมันทะเลเถระจะมัชชะวนากาจะพิขโบสารามิกาธานาปฏีอุปสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัมปนาภูตาสุกิตาพวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทัศสัมภว สัมภาวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะบาลังปฏิจเตสัมเพปิทุกสะกลรตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโอธรรมธาราจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัตายะจะหิตายะจะกัมเหลักขันโตสัธรรมโอสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะ ธรรมเมอริยะประเวทิเตสัมปนาโหตุสัมเพปิปาณิโนโพุทธาศาสนาธรรมาธาลางประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตสุขุพุทธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาะอรชังนิจังรัขันติปุตตะกังธรรมะเอวังธรรมเมนาลาชาโนประชังละกขันตุสปทา ว่าอุชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกหโหตูสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทางพุญย่าสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปสิทธิทิยาทานังทัตันตุสทายะสีลังละคันตุสปัฏาภาวนาพิระตาหันตูคันชนตูเทวตาคาตา สุมังฆะราคาถาโหตุสพังสุมังคลังละคันตุสภาเทวตาสภาพุทานุภาเวนะโสตทีโหตุนิรันตะลังโหตุสพังสุมังคลังละคันตุสภาเทวตาสภาธามานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตะลังโหตุสพังสุมังคลังละคันตุสภาเทวตาสภาสังขานุภาเวนะโสตถีโหตุนิลันตะลัง สเพพุธาภรัปตาปัเจกานันจะยังพลังอลหังตานันจะเทเชนะละหังประาวมิสะปโสสเพพุธาภรัปตาปัเจกานันจะยังพลังอลหังตานันจะเทเชนะละหังมระาวมิสะปโสสเพพุธาภรัปตาปัเจกานันจะยังพลังอรหังตานันจะเทเชนะละหังมระานมิสะปโส สเพพุทธาภาลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหังตานันจะเทเชนะระหังมหามิสสะปโสสเพืพุทธาบาลปตาปเจกานันจะยังพลังอลหังตานันจะเทเชนะระหังมนามิสสปโส สพีพุทธาภรลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอลหังตานันจเตเชนะละหังวทานมิสัพปโสสพีพุทธาภรลปตาปัเจกานันจะยังพลังอรหังตานันจเตเชนะละหังวิธานมิสัพปโสสพเพุทธาภรลปตาปัเจกานันจะยังพลังอลหังตานันจเตเชนะละหังวทธานมิสัพปโสสพีพุทธาภรลปตาปัเจกานันจะยังพลังอรหังนันตาจเตเชนะละหังวทธานมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบนกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายายพระพุทธมนต์นี้ขอข้าพเจ้าข้าข้าพเจ้าน้อมข้าพระข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพระราชจุศลส่วนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริจิตพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาอะไรขออนิสงส์แห่งผลกุศลนี้ผลบุญกุศลนี้จงเป็นศัพ์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้พากร่ปลอดภัยจากโรคศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงขอให้มีให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดจากแก้จนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมมาสมพุรธเจ้าดารงอยู่ในความดีธนาดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวา,าทั้งหลายผู้ได้นุโมธนาสาธุในการ สาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุภาพมงคละปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิกมเลศได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปการเธอ